สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันกับคุณครูแพรนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ สิบสอง แล้วนะคะเด็กๆ แล้วก็เป็นการเรียนรู้ในวันสุดท้ายของหน่วยที่มีชื่อว่าอาชีพน่ารู้ค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนกับคุณครูทั้งครูฟ้าครูโบครูแพรนะคะ มาตลอดระยะเวลา สี่ วันที่ผ่านมาเลย เราได้เรียนรู้กันไปเรื่องเกี่ยวกับอาชีพ เด็กๆก็รู้จักอาชีพหลากหลายอาชีพมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ยังรู้จักสถานที่ทำงาน การแต่งกาย เครื่องมือที่แต่ละอาชีพใช้ทำงานอีกด้วย เยี่ยมไปเลยค่ะเด็กๆ แล้วใครจำได้บ้างว่าอาชีพอะไรใช้เครื่องมืออะไร อาชีพไหนแต่งกายยังไง อาชีพอะไร สถานที่ทำงานเป็นแบบไหนจำได้ไหมคะ ถ้า ถ้าจำได้หมดเลยแสดงว่าเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้ครูแพรก็มีสาระความรู้นะคะ มาฝากเด็กๆในเรื่องอาชีพอีกเช่นเคยค่ะ แต่คราวนี้จะเป็นอาชีพของคนในครอบครัวของเด็กๆนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันก่อนดีกว่า นี้นะคะครูแพรมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เพลงนี้เลยนะคะ เห็นรูปก็น่าจะเดาได้แล้วว่าน่าจะเป็นเพลงที่เกี่ยวกับ รถไฟนั่นเองค่ะเด็กๆ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงรถไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องนะคะ พร้อมๆกันค่ะ แล้วค่อยไปทำท่าตามคุณครูนะคะ อ่า เด็กๆมองดูภาพข้างหลังคุณครูแพรเลยนะคะ พูดตามนะคะเด็กๆ เพลงรถไฟ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน หัวรถจักรกำลังวิ่งมา เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า อีกรอบนะคะ เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า รถจักรกำลังมาฉึกฉักปูนปูน อ่า คราวนี้นะคะ เดี๋ยวครูแพรจะร้องให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ หนึ่งรอบนะคะ เด็กๆฟังดีๆนะคะ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูน หัวรถจักรกำลังวิ่งมา เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า เด็กๆเข้าแถวเดินหน้ารถจักรกำลังมาฉึกฉักปูนปูน อ่าเพลงก็ร้องแบบนี้นะคะ คราวนี้เราจะมาทำท่ากันค่ะเด็กๆร้องเพลงไปได้แล้วก็ต้องมีท่าทางใช่ไหมคะอ่าเราจะมาทำท่ากัน ท่าแรกฉึกฉักปูนปูนเด็กๆทำมือแบบนี้ค่ะอ่ายกนิ้วโป้งขึ้นมาสองนิ้วสองข้างแบบนี้แล้วก็ทำท่าแบบนี้ค่ะฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนอ่าง่ายใช่ไหมคะ ต่อไปหัวรถจักรกำลังวิ่งมานะคะกำมือ เอามือสองข้างประสานกันแบบนี้นะคะ ชูไปข้างหน้าค่ะอ่าหัวรถจักรกำลังวิ่งมา อ่าต่อไปนะคะ เด็กๆเข้าแถวเดินหน้าทำท่าแบบนี้นะคะ เด็กๆอ่าทำมือแบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนคนเดินอ่า แบบนี้นะคะ เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า ทำท่าร้องตามครูแพรนะคะ เด็กๆเข้าแถวเดินหน้า รถจักรกำลังมาอ่าแบบนี้ รถจักรกำลังมา ฉึกฉักปูนปูน อ่าเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ค่ะได้ไปออกกำลังกายร้องเพลงรถไฟมาแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆคงจะตื่นตัวขึ้นนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะทำกิจกรรมเสริมประสบการณ์กันค่ะ วันนี้อย่างที่บอกนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยอาชีพน่ารู้อยู่นะคะ เด็กๆ แต่วันนี้เราจะมาดูอาชีพใกล้ตัวของเด็กๆ เอว่าแต่อาชีพใกล้ตัวของเด็กๆ คืออาชีพอะไร นั่นก็คืออาชีพที่คุณพ่อ คุณแม่ หรือญาติญาติพี่น้อง คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอาเด็กๆเป็นอยู่นั่นเองค่ะ เอ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้นะคะว่า คุณพ่อคุณแม่เราทำอาชีพอะไร หรือคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะทำอาชีพอะไร ยังไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เดี๋ยวตอนนี้ครูแพรนะคะ จะพาเด็กๆไปดูครอบครัวของเด็กผู้หญิงคนนึงค่ะ ว่าครอบครัวของเขานะคะ มีทำอาชีพอะไรกันบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ กับนิทานที่มีชื่อว่า ญาติของหนูปิ่นค่ะ ไปกันเลย
ญาติของหนูปิ่น พ่อของหนูปิ่นเป็นชาวสวน เจ้าของสวนส้ม แม่ของหนูปิ่นเป็นครู สอนหนังสือที่โรงเรียน พ่อ แม่ และหนูปิ่นรู้จักคนมากมาย ลุงจ่าอ้วนเป็นตำรวจจราจรอยู่ที่สี่แยก ลุงบุญเป็นพ่อค้าขายเนื้ออยู่ในตลาด ป้านิดเป็นแม่ค้าขายขนมไทยมีร้านใหญ่ เวลาหนูปิ่นไม่สบายต้องไปหาอาหมอ อาหมอเป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาล น้าฟ้าพยาบาลคนสวย ฉีดยาให้เด็กไม่เจ็บเลย อาไม้เป็นทันตแพทย์ทำฟัน มือเบาใจดี เด็กไม่กลัว ถ้าหมาของหนูปิ่นไม่สบายต้องไปให้อาลบสัตวแพทย์รักษา อาธงเป็นบุรุษไปรษณีย์ทำหน้าที่ส่งจดหมาย เสียงดังฟังชัดต้องอาชัย ทหารผู้กล้าหาญ ลุงตุ๊เป็นพนักงานทำงานที่สถานีรถไฟ ป้าหนูเป็นเจ้าของบริษัทรถเมล์ คนในชุมชนมีอาชีพต่างกัน อาชีพที่สุจริตจะทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ว้าว ได้ไปดูนิทานญาติของหนูปิ่นกันมาแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆตอบคำถามครูแพรได้ไหมเอ่ยว่าคุณพ่อของหนูปิ่นทำอาชีพอะไรน่าจากนิทานเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมคะ ถูกต้องค่ะ คุณพ่อของหนูปิ่นก็ทำอาชีพเป็นชาวสวนนั่นเอง แล้วคุณแม่ของหนูปิ่นล่ะคะทำอาชีพเป็นอะไรนะ ถูกต้องเลยค่ะ ทำอาชีพเหมือนคุณครูแพรเลยก็คือแม่ของหนูปิ่นเป็นคุณครูนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆได้รู้จักครอบครัวของหนูปิ่นไปแล้ว ว่าคุณพ่อเขาทำงานอะไร คุณแม่เขาทำอาชีพอะไรนะคะ คราวนี้เด็กๆจะต้องไปสำรวจครอบครัวตัวเองแล้วค่ะ โดยการบ้านในวันนี้นะคะ ครูแพรจะให้เด็กๆถามคุณพ่อถามคุณแม่นะคะ แล้วก็ถามคนที่อยู่ในบ้านเรา อย่างเช่นคุณป้า คุณน้า คุณอานะคะ ใครที่อยู่ในบ้านของเด็กๆ เด็กๆก็ต้องถามคนนั้นนะคะว่าคุณพ่อทำงานเป็นอาชีพอะไรคะ คุณแม่ทำงานเป็นอาชีพอะไร ถ้าได้คำตอบแล้วนะคะ เด็กๆอาจจะวาดภาพมาฝากคุณครู หรืออัดคลิปวิดีโอนะคะ สั้นๆว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กหญิง นี้เด็กชายนี้นะคะ คุณพ่อทำงานเป็นพนักงานบริษัท คุณแม่ทำงานเป็นช่างเสริมสวยแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่งมาอวดคุณครูแต่ในแต่ละห้องในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ คุณครูแต่ละห้องรอที่จะฟังเด็กๆว่าอาชีพที่คุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆและคนในครอบครัวทำอยู่นั้นคืออาชีพอะไรค่ะ นอกจากที่เราจะไปสำรวจอาชีพของคนใกล้ตัวเด็กๆแล้วนะคะ วันนี้ครูแพรจะพาเด็กๆไปตลาดค่ะ ไปเจออาชีพหนึ่งที่อยู่ในตลาดนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าที่ตลาดจะมีอาชีพอะไรไปกันเลยค่ะ มาเลยจ้า เร่เข้ามาค่ะ เร่เข้ามากระเป๋าสวยๆนะคะ ใบละยี่สิบบาทเท่านั้นจ้า กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้าสวยๆนะจ้า ลายสีน้ำเงินลายจุดก็มีจ้า หรือจะเป็นกระเป๋าสีขาวแบบนี้ก็มีนะจ๊ะ เร่เข้ามาจ้ะ เร่เข้ามา มาดูก่อนได้จ้า ใบละสิบบาท ยี่สิบบาทเท่านั้นจ้า เอ หรือจะเป็นใบนี้ก็มีนะจ๊ะ สวยงามมากเลยใบนี้ ยี่สิบบาทจ้า ใครอยากได้บ้างจ้า มาเลยจ้า มาดูร้านเราก่อนได้จ้า กระเป๋าสีแดงก็มีนะจ๊ะ สีสันสดใส เลย สิบบาท ยี่สิบบาทเท่านั้นจ้า มาดูได้จ้า จากเมื่อสักครู่เราไปตลาดมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาทำบทบาทสมมุติเป็นพ่อค้าแม่ค้าในตลาดนัดออนไลน์กันค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูแพรจะมีการบ้านให้เด็กๆนะคะ ไปหาสิ่งของใกล้ตัวที่บ้านของเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาของเล่นนะคะ เด็กๆอาจจะทำท่าทางในการขายของนะคะ ตามตัวอย่างแบบนี้นะคะเด็กๆอ่าเห็นไหมคะว่ามีเพื่อนๆเด็กๆนะคะ เขาเอาตุ๊กตามาวางขายกันด้วยนะคะ เราจะทำบทบาทสมมุติเฉยๆนะคะ เด็กๆ ถ้าเด็กเด็กทำแล้วนะคะ ถ่ายรูปมาอวดคุณครูแต่ละท่านในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ ว่าเราได้จำลองการเป็นแม่ค้านะคะ ผ่านตลาดนัดออนไลน์ของเราค่ะ แต่อาจจะขายอย่างอื่นที่บ้านของเด็กๆมีก็ได้นะคะ อย่างเช่นเด็กๆบางคนอาจจะเอารถแข่งของตัวเองมาขายเล่นๆนะคะ หรือเด็กผู้หญิงอาจจะเอาตุ๊กตามาขายนะคะ หรืออาจจะขายเป็นลูกปัดหรือสร้อยข้อมือนะคะ แล้วก็ทำป้ายราคาน่ารักน่ารักแบบนี้ส่งมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ เอาละค่ะ ยังมีกิจกรรมน่าสนุกอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ครูแพรมีเกมการศึกษาสนุกสนุกมาฝากเด็กๆด้วย อยากรู้อยากเล่นกันหรือยังคะ ถ้าอยากจะเล่นแล้วนะคะ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า
เอาละค่ะเด็กๆกลับมาพบกับเกมในวันนี้ที่คุณครูนำมาฝากนะคะเกมนี้มีชื่อว่าเกมทายอาชีพน่ารู้ค่ะเด็กๆที่ตอบถูกก็จะได้รับเหรียญรางวัลสีทองเป็นรางวัลนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเตรียมสติสมาธิแล้วก็ความรอบคอบดีๆนะคะถ้าพร้อมแล้วก็เราไปเล่นเกมกันเลยข้อแรกนะคะอาชีพอะไรเอ่ยรักษาคนไข้อยู่ในโรงพยาบาลหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองหรือหมายเลขสามคะเด็กๆหมดเวลาค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลขหนึ่งนั่นเองค่ะคุณหมอมีใครตอบถูกบ้างเอ่ยนับเหรียญรางวัลไว้นะคะเราไปข้อต่อไปกันเลยสอง อาชีพอะไรเอ่ยทำอาหารอร่อยๆให้คนทานทั้งข้าวหวานอยู่ในครัวหมายเลขหนึ่ง สอง หรือสามดีคะเด็กๆคำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลขสองพ่อครัวแม่ครัวนั่นเองค่ะใครตอบถูกไปข้อต่อไปกันเลยข้อที่สามอาชีพอะไรคุมงานก่อสร้างออกแบบตรวจตาอาคารต่างๆหมายเลขหนึ่ง สอง หรือสามคะเด็กๆอาชีพอะไรนะคำตอบก็คือหมายเลขหนึ่งวิศวกรนั่นเองค่ะเด็กๆใครตอบถูกกันบ้างคะเยี่ยมไปเลยเตรียมตัวไปข้อต่อไปกันเลยค่ะเก่งมากๆข้อสี่อาชีพอะไรสั่งสอนอบรมความรู้ให้เพิ่มพูนที่โรงเรียนทายสิคะเด็กๆอาชีพอะไรนะหนึ่ง สอง หรือสามคะอ่ะคำตอบก็คือหมายเลขสามคุณครูนั่นเองที่สอนเราอยู่ที่โรงเรียนตอบถูกกันบ้างไหมเอ่ยเราไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะข้อห้าอาชีพอะไรเอ่ยพอเกิดเพลิงไหม้เตรียมฉีดน้ำให้เพลิงไหม้สงบเอ่ยอาชีพอะไรนะหมายเลขหนึ่ง สอง หรือสามคะเด็กๆอ่าและคำตอบที่ถูกต้องก็คือหมายเลขสองนักดับเพลิงนั่นเองค่ะเด็กๆตอบถูกกี่ข้ออย่าลืมมาบอกคะแนนกับคุณครูนะคะ เล่นเกมกันมาเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาทำใบงานกันแล้วค่ะเด็กๆ ไปเล่นเกมกันมาสนุกแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เด็กๆเตรียมหยิบใบงานที่คุณครูแพรแจกแล้วไปทำตามขั้นตอนที่คุณครูแพรจะสอนกันได้เลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ใบงานในวันนี้นะคะ ที่เด็กๆจะต้องทำก็คือใบงานแผ่นนี้ค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆหยิบใบงานจากที่ได้รับแจกไปนะคะ แล้วก็เปิดหน้านี้ได้เลย เขาให้เด็กๆนะคะ ลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันและระบายสีให้สวยงามค่ะ ด้านนี้จะเป็นอาชีพนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นสถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆนะคะ อย่างเช่นด้านนี้เลย รูปแรกเป็นรูปคุณครู เด็กๆดูสิคะว่าคุณครูจะต้องทำงานอยู่ตรงไหน อ่า โรงเรียน เด็กๆเจอโรงเรียนไหมคะ ถ้าเด็กๆเจอโรงเรียนแล้วอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย เด็กๆใช้ดินสอนะคะ จุดไปที่จุดสีดำๆนะคะ แล้วก็ลากไปหาจุดฝั่งนี้ที่อยู่ที่เป็นโรงเรียนนะคะ เด็กๆทำให้ครบทุกข้อ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนะคะชั้นนะคะ ชื่อและชั้นข้างล่างนะคะ พร้อมกับระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ อาจจะไม่ต้องส่งมาให้คุณครูดูก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะรวบรวมเมื่อเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำกันนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ไปเล่นเกมกันมา มีใครตอบถูกหมดเลยบ้างเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แสดงว่าเด็กๆมีความจำที่ดีมากเลยนะคะ จากที่เราได้เรียนมา ห้า วันที่ผ่านมาในหน่วยอาชีพนะคะ เด็กๆคิดว่าอาชีพทุกอาชีพมีความสำคัญกับเราไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ทุกอาชีพมีความสำคัญนะคะ แล้วก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ เครื่องแต่งกายก็ไม่เหมือนกัน เครื่องมือเครื่องใช้ในแต่ละอาชีพก็ไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆอาจจะมีความฝันที่อยากจะประกอบอาชีพต่างๆ แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดค่ะเด็กๆ ถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากจะเป็นอาชีพที่เด็กๆฝันเอาไว้นะคะ เด็กๆก็จะต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ไม่ดื้อไม่ซนไงนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคิดว่าตัวเองทำได้ไหมเอ่ย เยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ ครูแพรก็ขอฝากการบ้านนะคะ ที่คุณครูได้สอนเด็กๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้เด็กๆไปถามคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวว่าทำอาชีพอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ส่งรูปนะคะ การขายของในตลาดนัดออนไลน์มาอวดคุณครูแต่ละห้อง แล้วก็มีใบงานด้วยใช่ไหมคะ หวังว่าเด็กๆคงจะทำได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆของคุณครูทุกๆคนเก่งมากๆอยู่แล้วค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้คุณครูแพรต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ในวันจันทร์หน้านะคะ เราจะเจอกับคุณครูท่านไหน แล้วเราจะมาเรียนกันในเรื่องอะไร ต้องติดตามชมนะคะเด็กๆ อย่าลืมดูคลิปของคุณครูทุกๆคนด้วยนะคะ เพราะว่าคุณครูทุกๆคนตั้งใจทำคลิปมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ